ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Motorola Moto G20 ครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าแบตเตอรี่ของเจ้า Motorola Moto G20 เนี่ยอึดแค่ไหนนะครับในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม 1 ชั่วโมงให้เพื่อนๆดูกันนะครับเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จาก 100% เนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับการเล่นเกมนะครับแล้วก็มาดู feeling ในเรื่องของการเล่นเกมต่อเนื่องด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือในเรื่องตัว CPU ของเขานะครับ CPU เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าเราไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับเป็นตัว Unisoc T700 นะครับถามว่าเป็นตัวแรงไหมจากที่ได้สัมผัสมาเนี่ยถือว่าแรงนะครับแต่ว่าอยากจะมาลองเล่นต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็โอเคผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร100 เมก Melo Speed แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ชาร์จไว้เต็ม 100% เรียบร้อยแล้วพร้อมก็ขออนุญาตกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเล่น ROV เล่น PUBG ให้ดูนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปรีวิวเต็มนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มนะครับว่าเฮ้ยใช้งานมาเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการ test แบตเตอรี่เนาะส่วนคนที่อยากจะดู คลิปที่แบบ test เกมเป็นเกมนะครับ ROV PUBG ผมทำไว้ให้แล้วนะครับก็ย้อนดูก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะ เสียงลำโพงถือว่า กระหึ่มมะเสียงดังนะครับแต่ว่าตัวแสงหน้าจอเนี่ยผมลืมแจ้งไปผมจะปรับแบบนี้นะครับถ้าผมปรับมากลางหลอดเนี่ยผมว่ามัน ตัวหน้าจอมัน drop ไปนะผมขออนุญาตปรับสักประมาณ 80% แล้วกันมันถึงแบบแสงสว่างมันถึงจะพอดีเล่นเกมเนาะ ถ้าเราแบบเฮ้ยถ้าให้ปรับแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่ปรับกลางหลอดผมว่าการใช้งานแล้ว <laughs> มันไม่ได้ผมว่าจอมัน drop ไปถ้าปรับมาประมาณนี้เนี่ยมันถึงจะโอเคก็เอาแบบตามการใช้งานที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ มาเข้าเกมมาแล้วครับ ก็ตัวกราฟิกของเขานะครับตัว Unisoc T700 เนี่ยยังไม่มีโหมด frame rate สูงนะครับเงาเมฆยังไม่มีก็การแสดงผลก็ปรับได้ตามนี้แล้วกันนะครับผม ก็ปรับสุดทุกอย่างเลย ผมว่าหลังจากที่ได้ใช้งานมานะเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ใช้งานสนุกเนาะในเรื่องของการเล่นเกมเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็โอเคครับทำออกมาได้ดีแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือ ตัวการถ่ายภาพครับตัวกล้องถ่ายภาพของเขาเนี่ยโหยใช้ได้เลยนะถ่ายภาพสนุกมากครับ เลือกตัวละครทันอยู่นะครับ แต่ว่า โอ้โห ไม่ทันเขาเลย เอาอะไรดีเอานี้แล้วกัน โอเค ให้เขาฟาร์มไปเราก็วิ่งต่อต่อต่อไปแล้วกันนะ ก็โอเค อันนี้ตัวจอของเขาเป็นจอ 90 Hz นะครับ Max Vision ก็คือตัว frame rate เนี่ยก็ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับ feeling ในการ touch ก็ถือว่าติดมือดีนะครับ ติดมือมากๆ แล้วก็ video screen เป็นไงบ้าง โอเค ลื่นไหล smooth ดีครับตัว video screen ของเขาเนาะ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แบบตัดให้ดูเยอะเนาะเดี๋ยวมันจะกินเวลาในคลิปจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะดูแบบจริงๆ จังๆเลย ROV PUBG Free Fire ผมทำแยกไว้ให้แต่ละคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวสเปคนะครับ Motorola Moto G20 นะครับ ก็ราคาขายก็ 4,999 บาทนะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.5 แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็น HD Plus เนาะแต่ว่าได้ refresh rate มาที่ 90 Hz นะครับ CPU จะเป็นของ Unisoc T700 ครับผม แล้วก็ Ram 4 ROM 128 นะครับ ก็เพิ่มเมมได้สูงสุดถึง1 TB เลย กล้องหน้าเนี่ย 13 ล้านนะครับ จะเป็นกล้องหยดน้ำอยู่ตรงนี้ กล้องหลัง 4 เลนส์ครับ อันนี้ชอบมาก ๆ เลยจากการใช้งานมานะ ได้ความละเอียดหลักที่ 18 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ มีเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์วัดความลึก 2 ล้านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้เนี่ยก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ เป็น Type C นะครับ สายชาร์จของเขาเนี่ยเป็น Type C เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบ รองรับ 5G นะ เพราะว่ามือถือสมาร์ทโฟนราคานี้เนี่ยก็คือ 4G เนี่ยผมว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะ ในส่วนตัว Wi-Fi เนี่ยถือว่าเขาให้การจับสัญญาณมาครบเลยนะ จับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ บลูทูธก็เป็นบลูทูธ 5.0 ครับผม สแกนลายนิ้วมือด้านหลังปลดล็อกใบหน้าได้ สเปคโดยรวมแล้วก็โอเคครับ ให้มาแบบครบเลยเนาะ
Let's fight for a better future.
ราคา 4,999 บาทครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผมว่ารุ่นนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ร้านค้ามาทิ้งไว้ให้แล้วกัน เป็นลิงก์ทาง Official ทาง Moto นะครับ ใครที่สนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้เลย
Rally to me.
เราเริ่มเกมมานะครับ ก็ตัว frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 30 นะครับ นิ่ง ๆ เลย มาซี มา แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับ โอเคครับผม ROV เกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากง่ายมากเลยครับเกมนี้โอ้โห ก็แบตเตอรี่ของเรานะใช้ไป2ครับเหลือ98เนาะสำหรับ15นาทีแรกนะครับ ก็ความร้อนสะสมตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับสบายสบายอุ่นๆมือเนาะ ก็โอเคมันอาจจะยังไม่หนักมากนะครับเดี๋ยวรอดูช่วงจะครบ1ชั่วโมงนะครับผมว่าจะเป็นยังไงขอเล่น ROV ต่ออีกสักเกม2เกมแล้วกันนะครับ รอดูช่วงเลือกตัวละครนะว่าจะเลือกทันเขาไหมเนาะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมผมรอกดอย่างเดียวเลยนะมาสิมาสิ สองคนสองคน เร็ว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 โอ้โหรออะไรทำไมไม่กด กดแล้วปุ๊บ โอ้โหยกเลิก เปลี่ยน skin ก่อนเปลี่ยน skin ก่อน ขอฟาร์มแล้วกัน โอเคโอ้โหไม่ได้เปลี่ยน skin นะรอบที่แล้วเนี่ย ก็ยังลื่นนะครับยังลื่นดีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่2ต่อกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ROV เกมที่2ของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นมาได้ประมาณ ตอนนี้เนี่ย33นาทีแล้วเนาะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับความร้อนสะสม ก็อุ่นๆมือครับไม่ได้แตกต่างจากตอนที่จบเกมแรกสักเท่าไหร่นะครับความร้อนเนี่ยจัดการได้ดีนะสำหรับตัว Unisoc T700 นะครับถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคอยู่ ความลื่นไหลความ smooth เป็นยังไงบ้างก็ frame rate 30 นิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ feeling ในการเล่นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับสำหรับการเล่นเกม ROV เนาะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมขอต่อ ROV อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่า เฮ้ยแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ94นะครับก็ถ้าครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยใช้ไป6แล้วแต่ว่าเกมที่2เนี่ยตอนแรกเนี่ยใช้ไป2เนาะ98ตอนนี้เหลือ94ก็ใช้ไป4นะครับ อึดไหมอ่ะ ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะอึดนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามารอสรุปกันแล้วกันว่า1ชั่วโมงเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โหไม่มีผู้เล่นเตรียมพร้อมใหม่รอบนี้จะได้ไหม เหลือคนเดียวเนี่ยทำไมไม่กดล่ะ ก็เลือกตัวละครก็โอเคมาทันเพื่อนอยู่นะแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยมาเร็วมากเลย เป็นไงบ้าง feeling ในการ touch ก็ยังดีนะครับถือว่าเนี่ยยัง touch ติดมือดีเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเกมที่3ต่อกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู feeling ในช่วงที่แบบ เล่นมาได้ครึ่งชั่วโมงนะครับโอ้โห ทำไมเก่งจังคิวเร็วจังเลย ก็ตัว frame rate นะครับ 30 fps นิ่งๆเลยเนาะก็ เนี่ยครับผม touch ดีไหมอ่ะผมว่าก็ยังใช้ได้นะถึงแม้ว่าเราจะเล่นต่อเนื่องมาครบ1ชั่วโมงนะครับ เป็น CPU ที่แรงใช้ได้นะสำหรับตัว Unisoc T700 เนี่ย
Victory is for the bold.
แล้วก็เล่นต่อเนื่องมาก็ยังไม่ได้มีอาการนะครับแบบเฮ้ยค้าง lag นะครับก็โอเคยังแบบ ยังลื่นยังไหลปกตินะครับกราฟิกโดยรวมก็ยังสวยครับความร้อนสะสมก็คุมแล้วก็จัดการได้ดีครับถือว่าโอเคอยู่
Let's fight for a better future.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเกมที่3ต่อให้มันจบก่อนแล้วกัน เกมหน้าเนี่ยก็คง PUBG Mobile ละเดี๋ยวมาดู PUBG Mobile กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม ROV เกมที่3ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมันมากๆเลยนะครับอ้าว จะ50นาทีแล้วเหรอเนี่ย ก็เหลืออีก10นาทีนะครับเดี๋ยวลองเข้า PUBG Mobile ให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็โอ้โหมันมากๆเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ92ก็ใช้ไป8ครับเกือบจะครบ1ชั่วโมงแล้วใช้ไป8อึดไหมอยู่ในเกณฑ์ที่อึดนะถือว่าอึดครับถือว่าอึด โอเค มาเรามาลุย PUBG Mobile ต่อแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหมันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าจอก่อนแล้วกันเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกม ก็อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าบางทีเล่นแล้วมันติดลมนะจะไม่อยากทำอะไรนะครับผม ก็ ROV เกมแรกของเรานะครับเล่นไปประมาณ15นาทีแบตเตอรี่เนี่ยใช้ไป2เนาะเกมที่2เล่นไปประมาณ20นาทีนะครับก็ใช้ไป4แล้วก็เกมที่3เนี่ยเล่นไปประมาณ15นาทีเหมือนกันก็ จากเท่าไหร่ล่ะ94เหลือก็ใช้ไป2นะครับก็ถือว่าเฮ้ยอึดใช้ได้เลย ตัว PUBG Mobile นะครับตัวตั้งค่ากราฟิกของเขาเนี่ย จะปรับผมปรับเล่นไว้อย่างนี้นะก็คือกราฟิกเนี่ยผมก็พอรับได้นะก็ยังสวยอยู่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันคมจ๋าเลยแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าลงมาสมดุลเนี่ย frame rate ก็ ultra เนาะแต่ว่าในการเล่นครั้งนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเน้นแบบ ตัว frame rate ลื่นๆนะครับผม โอเคพร้อมแล้วลุย ตัวการแสดงผลนะครับก็เต็มหน้าจอทุกสัดส่วนนะครับก็ตัวสีเนี่ยผมว่าดูเนียนตาดูสบายตาดีนะ แล้วก็พอเข้ามาตรงหน้ารวมพลเนี่ยกราฟิกนะครับถึงแม้ว่าเราจะปรับลงมาที่ ดีเนาะผมว่าก้อนหินรายละเอียดเนี่ยก็ยังดูได้นะครับต้นไม้ท้องฟ้าเนี่ยก็โอเคครับ เนี่ยครับมันมีความลื่นนะเวลาดูตาเล็กเนี้ยครับสามารถที่จะ แบบนี้ได้เลยนะครับตัวเสียงลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะก็คือถ้าอยาก แยกเท้าซ้ายขวาครับก็คงต้องใส่หูฟังเล่นเนาะ โอ้โหเสียงปืนกระหน่ำมาก ก็หลังจากที่ได้ลองเล่นแบบเต็มที่ใส่อรรถรสเต็มที่เลยนะครับก็มีข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันนะครับเวลาเล่นเนี่ยมือ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเหมือนผมไหมผมชอบจับแบบนี้เนาะเวลาเนี่ยมือเราจะไปโดนปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเรียกตัว Google Assistant นะครับ บางทีมันอยู่อ่ะมือเราเผลอไปโดนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะครับ ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกนะครับตรงนี้จะเป็นตัวเรียก AI ประจำตัวเครื่องเนาะ อยู่บนเครื่องบินโอ้โหลายสวยมาก ไปสิ จะพาไปลงตรงไหนเราพร้อมลุยครับผม เนี่ย ตัวนี้กราฟิกดีนะครับ frame rate ultra นะครับ ความร้อนสะสมเป็นไงบ้างจะครบ1ชั่วโมงแล้วความร้อนเนี่ยยกนิ้วให้ครับคุมแล้วก็จัดการได้ดีจริงๆ เรา มีเวลาได้เล่น PUBG Mobile เนี่ย10 นาทีสุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เหลือ91แล้ว ก็ ใช้ประมาณ 10-11% เนี่ยก็ถือว่าอึดเลยนะผมว่าอึดเลยเมื่อเทียบกับ กราฟิกกับภาพกับ feeling ที่เราได้มา ถือว่าดีครับถือว่าดีอยู่อันนี้ตาเล็กครับผมนี่ ท้องฟ้าสวยมากครับท้องฟ้าสวยตัวละครเนี่ยก็ยังชัดเจนดีเนาะ ครับ โอเคเลิกติดตามคุมร่มเองสิ พาผมลงตรงไหนเนี่ยไม่ได้ดูเลยโอ้โหโพชิงกิตายแล้วจะอยู่ครบ10 นาทีไหมล่ะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาตัวรอดให้ได้ วิ่ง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 แบบพี่ตูน เนี่ยครับ ลื่นไหล smooth ครับผม อ้าวได้หมวกกันน็อกแล้ว ก็หยิบของเร็วดีนะครับกราฟิกโดยรวมถือว่าสวยครับสวย มีความลื่นไหลมีความ smooth เนาะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นให้ครบ1ชั่วโมงก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้า Motorola Moto G20 รุ่นนี้ครับผมกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ โอเคครับผมตายก่อนเวลาอันควรนะครับอีกนิดเดียวจะจบเนาะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสำหรับเจ้า Motorola Moto G20 นะครับ TestGame ไป1ชั่วโมงแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแถม 10% ครับผมถือว่าอึดแบบอึดในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ ตัว ROV เกมแรกของเรานะครับเล่นไปประมาณ 15 นาทีเนี่ยก็ใช้ไป2เนาะเกมที่ 2 เล่นไปประมาณ 20 นาทีก็ใช้ไป4นะครับแล้วก็เกมที่3เนี่ยเล่นไปประมาณ เท่าไหร่ล่ะ15 นาทีเหมือนกันก็ใช้ไป4นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย PUBG Mobile เล่นไปประมาณ 10 นาทีก็ ใช้ไปแค่ 2% เองนะครับก็ 1 ชั่วโมงสำหรับเจ้า Motorola Moto G20 นะครับใช้แบตเตอรี่ไป ก็ประมาณ 10-11% นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือ 89 แล้วก็ประมาณ 11% นะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วถือว่าอึดไหมอึดนะเมื่อเทียบกับกราฟิกที่เราได้มาความลื่นไหลความ smooth เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องชมเลยนะครับความร้อนเนี่ยควบคุมแล้วก็จัดการได้ดีมากๆแต่ว่าสิ่งที่พิจารณานะครับสำหรับตัวผมเองที่พบเจอเวลาเล่นเนี่ย กดมือจะชอบไปโดนตรงปุ่ม AI ตรงนี้นะครับอันนี้ต้องระวังแล้วกันเนาะโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ